ใครที่กำลังเจอปัญหาแฟนบล็อกแชท บล็อคข้อความ บล็อกเฟซทำยังไงก็ไม่สามารถติดต่อไปได้ คลิปนี้มีวิธีแก้ สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ในวันนี้เราก็จะมาสอนทุกคนแก้ปัญหาแฟนบล็อก Facebook ของเราไปนะคะ ซึ่งขั้นตอนที่เราจะสามารถแก้ปัญหานี้ได้ ทุกคนจำเป็นจะต้องมีแอปนี้ แอปนี้ก็คือแอปเฟซขาวนะ ทุกคนสามารถดาวน์โหลดได้ที่ Play Store ค่ะ เป็นเฟซสีขาว พิมพ์เข้าไปใน Play Store ว่าเฟซขาว พอดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เข้ามาที่แอปได้เลย กดแตะเข้าไปเลยค่ะ พอเราเข้ามาที่เฟซสีขาวแล้วนะคะ สิ่งที่ทุกคนต้องมีก็คือเฟซสำรอง เฟซสำรองเนี่ยน้ำเขาบอกก่อนเลยว่าอย่าให้เขารู้นะว่าเป็นเฟซของเรา เพราะว่าถ้าเขารู้ว่าเป็นเฟซเราเขาจะไม่ตอบ ทีนี้ถ้าเรามีเฟซสำรองแล้วให้เราค้นหาเฟซของแฟนเลยค่ะ ไปค้นหาเขาเลย พิมพ์ค้นหาเลยค่ะว่าเฟซตัวไหนชื่ออะไรพิมพ์ค้นหาไปเลย ถ้าเจอแล้วกดแตะเข้าไป ทีนี้พอเราเจอเฟซแล้วให้เราเนี่ยไลค์รัวๆไปที่โพสต์ Facebook ของเขา ไลค์ทุกโพสต์ของแฟนเลยนะคะ ไลค์ไปเลย ทำไมถึงไลค์ก็คือไลค์ให้เขาแบบสงสัยว่าเราคือใครอยากจะคุยด้วยอะไรแบบนี้นะคะ ให้ทุกคนไลค์ไปเลย ไลค์เยอะๆเลย พอไลค์โพสต์แล้วให้ทุกคนนะคะ กด add เขาไป พอไลค์โพสต์ของเขาไปเกือบจะทุกโพสต์ไม่ต้องทุกโพสต์ก็ได้เยอะๆ ไลค์เสร็จก็กด add เข้าไปนะคะ แบบนี้จากนั้นก็กดทักไปเลย การทักก็อย่าทักให้มันเหมือนตัวเองนะ ทักแบบ อย่าให้แฟนจับได้ว่าเป็นเรา ทักไปนะคะ จากนั้นก็ต้อง รอให้แฟนรับ add หรือไม่ก็ตอบแชทเรา ถ้าวิธีนี้ยังแก้ไม่ได้ ก็จะมีวิธีสำรองค่ะ ซึ่งวิธีสำรองก็คือ ถ้าเพื่อนๆรู้ไลน์รู้ IG แฟนแบบนี้ก็สามารถทักไปได้นะคะ ทักไปเลย และในวันนี้ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ